ครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี หลังอีกสาวน้อยเพชรเพลง เอฟ ซี ช่อง ทรง ชาแนล ครับอ๋อญาติโยมก็มากันมากมายครับหลวงปู่ฉันภัตตาหารเสร็จนะครับ ก็ไปรับญาติโยมต่อนะครับเนาะ เมื่อวานก็คนเยอะนะครับเนาะญาติโยมลูกหลาน วันนี้ก็มาอีก หลังจากรับภัตตาหารแล้วนะครับไปรับญาติโยมต่อนะครับเนาะ โอ้เอาญาติโยมก็ ทยอยมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาครับวันนี้วันอาทิตย์ครับน่าจะทั้งวันแล้ววันนี้ โอเคครับอืมอืมอืมเอาเอาเอาโมทนาสาธุ ครับ คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะโอ้เอาครับครับครับอืม อากาศ ช่วงนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วโอ้ <laughs> จะมาที่บ้านเนี่ยโอ้ คือมืดมืดมาเนาะบาดนี้เนาะ มืดมาแล้วมืดมาแล้วอย่ามาตก อีกบ่กลางวันหนึ่ง นี่ระเบิดลูกสาวเลยจะดมเคยถือโทรศัพท์ ยายดน เมื่อวานก็โทรมา นับวันเลยโอ้ยบอกบอกหลวงปู่ได้ไปจะอยู่ สองเดือน
ไปไหนจะบ้านนะ
วันที่สามนี่ก็หนึ่งเดือน
ไปนู่นเนาะ
ใช่ใช่ วันที่สามนี่ก็หนึ่งเดือน ก็ไม่ค่อยได้นั่นพอหมอไม่ถือโทรศัพท์เนาะลูกสาวเขาก็ไปนั่นไปนี่
อืม
เขาวางมาไล่เลยเขาถึงจะ
โอ้โห
มากดมาไอ้นั่นให้คุยกันให้ให้
แกไม่ใช่โทรศัพท์เนาะ
ดูหลานนั่นเด็กแกไม่ยิบเนาะ ไม่ยิบโทรศัพท์ไม่ถือโทรศัพท์นั่นเด็ก
อืม
ต้องรอแต่เขา สามเอ็ด กรกฎาคม
ครับนี่
ใช่ ตามมิถุนาแหละกรกฎาคม
ออกพรรษาเลย
เขาเขาพรรษาวันที่อะไร เออมิถุนาหรือกรกฎา
กรกฎาวันที่
สิบกว่านี่
เลยประมาณสิบหก
อืม ใช่ใช่เดือนกรกฎา เข้าพรรษา มาหลังพรรษา เอ้ยช่วงเข้าพรรษาได้ สิบกว่าวันนี่แหละเพราะว่าสามเอ็ดเหรอครับ คนหลายเนาะวันนี้เนาะเอา
วันอาทิตย์เนาะ
อืม วันอาทิตย์วันหยุดเนาะโอเค
ผมก็วันเสาร์
อืม ครับสำหรับคลิปนี้เลยนี้ก็ฝากไว้กันนะครับฝากติดตามช่อง ทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ ถ้าหลวงปู่ฝันอะไรดอก